สวัสดีครับซุปเปอร์บอนครับ อ่ะกินน้ำให้เสร็จก่อนนี่ต้องโชว์หน่อยต้องโชว์หน่อยต้องโชว์สปอนเซอร์หลักหน่อย
สปอนเซอร์หลัก <laughs>
น้ำดื่มตาสิงห์ครับสปอนเซอร์หลักของซุปเปอร์บอนซ้อมเสร็จแล้วเมื่อกี้เห็นเบิ้ลเป้าตูมตูมตูมโอ้โหซ้อมหนักมากโค้งสุดท้ายแล้วยังครับ
ครับผม ก็เหลืออีก3 วันครับพี่
ซ้อมอีก3 วัน
อีก2 วันอีก2 วัน
แล้วก็เริ่มคุมน้ำหนัก
เดินทางวันจันทร์น้ำหนักไม่ต้องคุมเลยน้ำหนักแบบเหมือนจะ
รอ
เกินอยู่ไม่ถึงโลครับ
มัน คือซ้อมมันเหงื่อมันก็ออกมันก็ลดเอง
ซ้อมจนแบบแห้งหมดแล้วครับดูจากร่างกายได้เลย
อ๋อ
น้ำหนักน้อยมากตอนนี้ประมาณ71
เออเออเออ รอแล้วมันดีหรือไม่ดีเนี่ยน้ำหนักน้อยแบบเนี้ย
ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ว่า ผมควรจะกินให้มันอยู่สักแบบ 72 73เพราะว่ามันจะได้
อ๋อ ต้องไปกินเพิ่ม
ใช่มันจะได้มีแรงในการซ้อมมากขึ้นพอเริ่มน้ำหนักน้อยอะครับแรงในการออกอาวุธเราก็น้อยลง
อ่า อ่า
ก็ต้อง กินเพิ่มมาอีกหน่อยวันนี้เดี๋ยวจะไปจัดบุฟเฟ่ต์ซะหน่อย
<laughs> เออเพิ่มน้ำหนักหน่อยก็การซ้อมไฟนี้เราเน้นอะไรเป็นพิเศษไหมบอล
ก็ เรา ระวังหมัดเขาอย่างเดียวครับแล้วก็
ครับ
ใช้เท้าหน้าให้เป็นประโยชน์ใช่ครับใช้เท้าหน้า
ซ้าย เมื่อกี้เห็นเตะซ้ายอย่างเดียวเลย
ใช่ครับเขา
ขวาไม่เตะเลย
ใช่ครับเพราะว่าเขาจะแพ้เท้าซ้าย
อ๋อ
เพราะว่า เหมือนแบบเขาก้าวมาต่อยอะครับ
เออเออเออ
ช่วงที่เขาจะต่อยขวา
ครับ
เขาจะเปิดลำตัวเราดีดเท้าหน้า
อืมอืม อืม
โดนสักสามสี่แข้งเต็มๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ยุบครับ
อืม อืม
มันเหมือนสองแรงบวก
ครับเออเออเออ
เราต้องการจังหวะดี
ใช่แต่ว่าอาวุธที่น่ากลัวก็คือหมัด
ๆ เขาต่อยหมัดชุดใช่ครับ ถ้าเรา
อืม
เหมือนเขา เคาะเคาะเคาะหนึ่งสองอะไรเงี้ยเราต้องแบบหยุดหมัดชุดเขาให้ได้เราต้องทำลายจังหวะเขาตะกี้
เออ ครับ
train กับบางมัดก็
อ่าอ่า
ฝึกแบบพอเขาโยกจะต่อยเราก็ทำลายจังหวะเขาโยกจะต่อยเราทำลายจังหวะเขา
อืม
ชิงออกก่อน
เออเออโอ้โหนี่ถือว่าทำการบ้านอย่างดีเลยไปนี่ซ้อมหนักๆมาประมาณกี่สัปดาห์ได้
ใช่ โอ้2 เดือนได้แล้วพี่
2 เดือนแล้วเหรอ
2 เดือนแล้วครับซ้อมมา
โอ้โห
ซ้อมจนแห้งอะจากน้ำหนักผม79อะ
คือ เออ
ตอนนี้เหลือ71แล้วอะ
คือซ้อมหนักลดมันก็ลดไปเอง
ใช่ครับ
คือไม่ต้องคุมเลย
ก็เลือกกินอาหารนิดหน่อย
เออ อ่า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 
แต่ก็น้ำหนักมันลงไปเองครับซ้อมหนัก
เออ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 แล้ว
ก็พี่เกให้เตะเป้าวันหนึ่ง9 ยกอะ
เหรอ
วันหนึ่ง10 ยกบางทีอะ
โอ้โหเน้นมากหนักมาก
เบิ้ลอีก
เออก็คิดว่าร่างกายตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ตอนนี้พร้อมครับชกได้วันนี้ก็ชกได้เลยเออวันนี้ไม่ได้หมดแล้วพรุ่งนี้ได้อยู่
โอ้โหพร้อมมาก เพราะว่าเราซ้อมมานานนะเน้นมานานเออเออเออก็เป็นการป้องกันแชมป์โลกครั้งแรกของเราเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
หลังจากที่ได้มาจากเปโตรเซียน
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าบางรัฐเนี่ยเห็นบอกว่าเคยแพ้เข้ามาครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
นานยังไง
สัก4 ปี5 ปีได้แล้ว
4 ปีแล้วแพ้ยังไงวันนั้น
ขึ้นไปโดนต่อยหลับ
ว่า
20 วิ
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
ก็ แทงเข่าวืดไปทีนึงพอทีที่สองโดนกดร่วงเลย
อ๋อ เออเออเออโอ้โหแสดงว่าเราหลุดรวมไม่ได้เลย
20 วิ ใช่ครับเขาแบบเขาช่วงต้น
อืม
ยกแรกๆเขาจะมาแบบ
อ๋อ
โถมใส่เราเลย
เออเออเออแล้วฟอร์มช่วงหลังได้เห็นเขาต่อยไหมช่วงหลังๆเนี่ย
เรา ก็ดูนะครับเพราะเขาก็ต่อยพร้อมผมตอนล่าสุดเขาต่อยกับ
เป็นไงบ้างอ่ะ
ซาวเวอร์
เอาเหรอ
เขาก็ เขาต่อยคือเขาน่ากลัวตรงเขาหมัดหนัก
อืม
แต่ว่าเขาอาจจะต่อยอยู่แบบใกล้ๆ
อืม
เขาแบบไม่ได้ต่อยไกลๆซึ่งเขาจะโถมมา
เออเออเออ
เขามีจุดบกพร่องคือเขาจะยืนรับเราก่อน
อ่า
เขายืนให้เราเตะก่อนทีสองทีอ่ะ
อ่า
เราก็ต้องเลือกเอาว่าเราแบบจะอัดเขาให้อยู่
เออเออเออ
หรือเปล่าอะไรเงี้ยอัดเขาอยู่หรือเปล่าเขาทนได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออเออ อ่าอ่า
ก็ จริงๆมันดูกันว่าใครทนได้มากกว่ากัน
อ่าอ่าเออแต่ว่าอาวุธเราเยอะกว่าอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าเขาจะมีหมัดที่อันตราย
ใช่ครับ
เออก็
ก็คือเขาต่อยได้
อืม
แม่นต่อยแม่น
อ่าอ่าอ่าก็เดินทางไปไหนครับบอล
วันจันทร์นี้ครับวันจันทร์นี้
วันจันทร์นี้มีใครไปบ้าง
ก็มีพี่บังมัดนะครับแล้วก็
ประมาณนำศักดิ์น้อย
นำศักดิ์น้อยนะครับแล้วก็พี่พ่นสราวุธ
แล้วก็พี่พ่น สราวุธลูกบอลใหญ่
ใช่ครับสองคนใช่สามคนครับ
สามคน นะครับก็ไปกักตัวอะไรไหมต้องไปตรวจอะไร
ก็อยู่ในโรงแรมอย่างเดียวครับอยู่แต่ในโรงแรมเพราะว่า
อ๋อ
มันเป็นกฎของเขา
อืมอืม
ก็แต่ว่ากิจกรรมทุกอย่างก็ทำในโรงแรมหมดเลยชั่งน้ำหนักถ่าย
อืม อ๋อ
ซ้อมอะไรในโรงแรมใช่ครับเขาไม่ออกไปไหน
ไม่ต้องออกไปไหน อืม ก็ได้เจอกับคู่ปรับเก่าสนใจแล้วนะครับบอลเคยแพ้มาเห็นบอกว่าถ้าเกิดชนะมารัตเนี่ยคิดว่าเราต้องเป็นเบอร์หนึ่งละของโลก
ใช่ครับคือ
แบบสมบูรณ์แบบ
ทุกวันนี้ก็เบอร์หนึ่งแหละครับแต่ว่ามันยังมีแบบ
อ๋อเราเคยแพ้เขามานะ
ใช่มันมีแบบพวกแฟนคลับเขาแหละพูดว่าเอ้ยแบบ
อืม เออ
คุณแบบเคยแพ้มารัดก็แบบมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
ครับผม อืม
เฮ้ยถ้าเราชนะเขาได้คุณก็ไม่มีสิทธิ์พูดแล้วไง
เออ
ไม่มีใครแบบ
อ่าอ่าอ่า
มาโต้แย้งเราอ่ะไม่มีใครมาแบบกล้าเถียงเราอ่ะว่าเราแบบ
ครับ อืมอืมอืม
อันดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
อืมอ่ะโอเคครับฝากแฟนคลับหน่อยครับบอลครับติดตามเชียร์หน่อยฮะ
ถ้า ก็ฝากคนไทยแล้วก็แฟนคลับทั่วๆโลกนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
มีนักมวยไทยอีกหลายคนนะครับที่ชกในวันนั้นซึ่งแบบมียอดมวยทั้งนั้นเลย
เออ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้องโอสิทธิชัย
รถ ถัง
รถถังกัปตัน
โอ้โห
มีสแตมป์อีกคู่เอก
เออเออเออสแตมอีก
ก็มีแต่มวยไทยดังๆทั้งนั้นนะครับก็ห้ามพลาดเป็นกำลังใจให้กันนะครับถ้า
ครับ
อยากให้กำลังใจเราไม่รู้ว่าจะให้กำลังใจที่ไหนตามช่องทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางนะครับ
ครับอืม
ซุปเปอร์บอล IG
อ่า
Facebook
ครับ
ไลฟ์ซุปเปอร์บอล YouTube
อืมครับ
ซุปเปอร์บอล
ครับ
ก็ สามารถเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้ทุกช่องทางนะครับ
อืมอืม ครับผม
ก็เราผมอ่านทุกอันนะครับแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ตอบเพราะว่าเหนื่อยซ้อมมวยเหนื่อยก็แต่ว่าอ่านทุกอันมีเวลาอ่านก็อ่านมีเวลาตอบก็ตอบก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจพวกเรา
อืม ไม่ได้ตอบครับ อืม ครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับบอลครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ